สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่รักควายไทยทุกท่านนะครับมื้อนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา ชมนะครับ แล้วก็ มาแนะนำนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจเรื่อง การให้ อาหารเสริมสำหรับแม่ควายที่คลอดลูก ใหม่ๆนะครับ ระยะให้นมบุตร ระยะให้นมลูกนะครับ ก็วันนี้ผมจะนำเสนอเรื่องอาหารเสริมนะครับสำหรับแม่ควายนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้ชมก็คือน้อง พรรษานะครับ ตอนนี้ที่ถ่ายอยู่นี่ก็อายุ 2 เดือนนะครับ อายุ 2 เดือน เนื้อหนังดีนะครับ เนื้อหนังดี น้องพรรษายังบ่ได้กินอาหารนะครับ แต่ว่า จะให้ เขากิน ผ่านน้ำนมแม่นะครับ ให้เขากินผ่านน้ำนมแม่นะครับ ดังนั้นเราจะให้อาหารเสริม สำหรับแม่ควายนะครับ ให้แม่ควายได้ มีน้ำนมนะครับ ส่งต่อให้ลูกควายกินนะครับ นี่นะครับควายอายุ 2 เดือน แข้งขาใหญ่เนื้อหนังดี อ้วนสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ การเจริญเติบโตดีนะครับ นี่นะครับ วันนี้นะครับ ผมจะมาบอกสูตรอาหารเด็ดนะครับ ว่า เป็นอาหารตัวไหนนะครับ สำหรับที่ผมใส่นะครับ เพื่อนๆ ที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ก็คืออาหาร เบทาโกสำหรับ วัวนมนะครับ ระยะให้นมบุตรนะครับ ตั้งแต่แรกเกิด ตั้งแต่อุ้มท้องจนถึงอายุ 6 เดือนนะครับ จะเป็นเบทาโก 004 นะครับ เป็นเบทาโกของวัวนมนะครับ ซึ่งเอามาให้ควายกินนะครับ จะสามารถให้ได้ตั้งแต่ ตั้งท้องเลยนะครับ จนถึง อายุของลูกควาย 6 เดือนนะครับ ตัวนี้ยังสามารถให้กินได้ และให้กินได้ตลอดนะครับ ให้กินได้ตลอดนะครับ เป็นอาหารเสริมบำรุงนะครับ ให้ ลูกควายนะครับ โตเร็วนะครับ เจริญเติบโตได้ดี สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ นี่นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ อยากลองใส่นะครับ ก็ลองหาซื้อนะครับ ตาม ร้านค้า อยู่ใกล้บ้านท่านนะครับ ร้านขายหัวอาหารนะครับ กระสอบละ 330 ถึง 340 แล้วแต่พื้นที่นะครับ สำหรับพื้นที่ ใดนะครับ ที่อยู่ห่างไกลอาจสิแพงนะครับ อาจสิแพง ก็เมื่อนี้ผมก็จะมา สอบถามนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ อยู่ อำเภอใดอยู่จังหวัดใดที่มีหัวอาหารเบทาโกถูกๆกว่านี้นะครับ ลองคอมเมนต์นะดูนะครับ ขอบคุณครับ